ได้เลยเพื่อน
ชาร์จพลังกัน
นะ
ยินดีต้อนรับ สู่
Gemini Fourth Run the World Concert ครับ โอ้
อ่า
โอ้แทบแตกเลย
ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ เข้าสู่ Impact Arena นะครับผมก็สวัสดีตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีคนที่ดูอยู่ทางไลฟ์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม
อ่า ครับก็ แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า ผม ผม เจมีนูมินิมินายครับ สวัสดีครับ
โอ้โห คุณเจมินูมินีนายครับ
เออคุณ
ผมต้องอะไรเยอะเนี่ย
คุณมีชื่อยาวไหม
อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมจะ
ยังไงสิ
อย่าเพิ่งกรีดดังนะแต่ว่า สวัสดีครับ ผมปอนณัฐวัฒน์จิโรธิกุลครับ นี่ต้องยาวๆหน่อย
ยาว ชื่อคนไทยมันยาวอยู่แล้ว
ครับผม ไหนใครเมื่อวานมาท่องโลกกับพวกเราแล้วบ้าง
อ๋อ ว้าว
เป็นไง สนุกไหม เอางี้นะทำเหมือนว่าโชว์ที่มันกำลังจะเกิดเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้น
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ดีไหมอ่า
แล้วไหนวันวันนี้มีใครมาวันแรกบ้างไหมครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ เยอะเหมือนกัน อ่าก็ถือว่าคนที่มาเมื่อวานแล้วนะครับ ใครนั่งอยู่ข้างๆคนที่มาเมื่อวานแล้วอย่า spoil เขานะ เพราะว่ามันมันมีอยู่หลายอย่างเหมือนกันที่ มันก็มีบางส่วนที่เหมือนกันแหละอ่ะพูดตรงๆ แต่ก็ มันก็มีโชว์บาง
ไม่เหมือนไม่เหมือนวันนี้คุณผมสีทอง
เฮ้ย
อ่า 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 โอ้โห ผมสีทองแล้วสองใจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่สองไม่สอง
ไหนไหนไหนอ๋อวันนี้เป็นอ่าลูกครึ่งใช่ไหมครับเป็นฝรั่ง
เป็นลูกครึ่งพอดีว่าผมเป็นอ่าลูกครึ่งกับคนอิตาลีครับ
อ๋อ
อย่าอย่า
แต่หล่อดีครับ มันเหมาะกับคุณมากเหมาะไหม อ่าหล่อไหม เฮ้ย ขอบคุณมากไม่ต้องชม
เฮ้ย
เอาชมกันเหรอ
<laughs> เอาพูดถึงตัวเองเหรอ โธ่เอ้ย <laughs> ซึ่งขอเกริ่นก่อนดีกว่าว่าคอนเซปต์ของเอ่อ Run the World Concert เนี่ยคือเป็นการท่องโลกของเราแล้วกัน เพราะว่า Run the World เนี่ยคือการวิ่งรอบโลกของพวกเราแล้วกันแล้วก็บอกเลยว่ามันมีหลาย
อืม
ๆ มุม แล้วก็ ทำอะไรอ่ะ
เอาก็พูดไปก็ถอดเสื้ออยู่ แต่เป็นเพลงแบบ
โอเคโอเคโอเคมันมีหลายมุมครับมันมีทั้งความสนุกทั้งความเศร้าทั้งไม่หมายถึงสนุกอะสนุกทั้งคอนแน่นอนนะครับแต่หมายถึงมีเพลงเศร้ามีเพลงสนุกมี
เออรู้ว่ามันเซ็กซี่ยอกยอกเมื่อกี้เดี๋ยวเพลงต่อไปมันต้องแบบเออ move move หน่อยไง
มันต้องยังไงนะ
มันต้อง move move หน่อยเออ
เออ
เออไปพูดต่อชอบชอบ
ชอบชอบ <laughs> ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปเดินทางกับเราเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับคุณโฟร์โฟร์
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ
หนึ่งนะครับโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะถ่าย
ถูกต้อง
moment ของพวกเราอ่าอันที่สองนะครับเสียงของทุกคนนะครับเพื่อที่จะร้องเพลงตาม
อืม
อันที่สามนะครับผมคือแท่งไฟที่อยู่บนมือทุกคนนะครับตรงนี้นะครับผม
ไหนไหนชูหน่อยสิชูหน่อยสิ
นี่
อ่าสวยงาม
แท่งไฟนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเพราะทุกการเดินทางเนี่ยแท่งไฟเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปตามเพลง
อ่ะ นี่
อ่าเป็นยังไงรู้ไหมเจมีไนน์
ไม่รู้เลยไม่รู้ผมมาวันแรก
ได้เลยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
เออเออ
อ่า
อ่ะยังไงอันอันนี้คือบอกให้เปลี่ยนสคริปต์ <laughs> อ๋อหรือว่าเออปัดยุง
มัน
ยุงยุงอิมแพคเยอะแหละ
สคริปต์มันข้ามไปแล้วพี่
มา
อ่า
อ่ะเป็นยังไงสิ
กดดีๆสิ
เอ้ยไม่ได้ไม่กลครับอ่ะแท่งไฟที่ทุกคนกำลังถืออยู่นะครับเป็น
ไม่อ่ะเข้าใจเข้าใจเป็นมุกเป็นมุกเฉยๆโถ
อ๋ออ๋อมันเป็นมุก
คือแท่งใส่แท่งใส่อะไรล่ะแท่งไฟแท่งไฟเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของเพลง
อ่ะ
สมมุติว่าเพลงไหนเป็นเพลงสนุกสนุกเนี่ย
อ่ะมีความสุข
แท่งไฟเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม
สีส้ม
อ่าถ้าสมมุติเนี่ยเพลงไหนเนี่ยเป็นเพลงอารมณ์แบบเศร้าๆเนี่ย
อ่ะ
แท่งไฟอันนี้สีส้มแบบนี้
เนี่ยสีส้มแล้วสีส้ม
แท่งไฟเนี่ยถ้าเป็นเพลงเศร้านะ
อ่ะ
จะเป็นสีขาว
สีขาวไหนสีขาวโอ
เอ๊
้
แต่ถ้าสมมติแท่งไฟเนี่ยเป็นสีชมพู
อ่า
หมายถึงว่ากำลังจะมีซีนโรแมนติกเกิดขึ้น
อ่าอ่ะก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ไม่ต้องเป็นไปได้ครับผม
เป็นไปได้เป็นไปได้ ใช่ใช่ก็แต่ละเพลงก็จะมีหลายๆอารมณ์แหละเนาะเออก็อย่างคนนี้ลันลานะครับลันลามีลันลา
ไม่เมื่อวานผมตริวตริว
เรียว
ตริวตริว
เออยังดียังดี
ตริวตริว
อ่ะก็ถือว่าเตรียมแท่งไฟของคุณไว้ดีๆนะครับเพราะว่าเพลงต่อไปเนี่ยเราเราคือเราจะไม่ spoil อย่างแน่นอนเพราะว่าแท่งไฟจะเป็นการ spoil แทนเราไปแล้วนะครับใครพร้อมออกเดินทางกันบ้างแล้วครับ